แม่บ้านฝากถึงขวัญอุษามณีค่ะ เรียกได้ว่านักแสดงที่หลายท่านรู้จักกันก็คือสาวขวัญอุษามณี ดารานักแสดงมากความสามารถในระดับแถวหน้าของวงการ เป็นประเด็นตอนนี้ค่ะ กรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางสังคมออนไลน์ ระบุว่าถูกนายจ้างที่เป็นดาราดังใช้งานเยี่ยงทาสให้กินข้าวจานเดียวกับหมา แถมทำงานไม่ได้เงินค่าตอบแทนอีกต่างหาก ทั้งนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่นักแสดงอย่างขวัญอุษามณีค่ะ เนื่องจากช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวมีการโพสต์รับสมัครคนมาดูแลสุนัขและแมว แถมพิกัดบ้านยังอยู่รามอินทราเป็นสถานที่เดียวกับทางด้านของหญิงสาวมีการโพสต์ภาพอีกต่างหาก กระทั่งล่าสุดทางด้านของนักแสดงสาวออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวยอมรับว่าโพสต์ดังกล่าวน่าจะหมายถึงตัวเอง แต่เรื่องทั้งหมดนั้นตรงกันข้าม พร้อมเล่าว่าตนได้รับแม่บ้านมา2คนเพื่อดูแลสุนัขและแมว โดยให้ทั้งสองทดลองงานและกินอยู่ที่บ้านก่อนทว่าหลังจากที่ทำงานไปได้เพียง3วันแม่บ้านกลับทำสุนัขตัวหนึ่งของตนเกือบจากไป ตนจึงให้ออก ส่วนเรื่องที่ใช้งานโดยไม่หลับไม่นอนและกินข้าวจานเดียวกับหมานั้น นักแสดงหญิงบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงเลย และที่บ้านตนก็มีพนักงานออฟฟิศอยู่ พร้อมบอกว่าใครจะไปทำแบบนั้น ต่อมาแม่บ้านคนดังกล่าวออกมาเปิดใจเพิ่มเติมว่าตนได้เข้าไปทำงานตั้งแต่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา ตอนนี้ออกมาจากบ้านดาราคนดังกล่าวแล้ว ซึ่งตนเข้าไปทำงานจากการที่เห็นดาราคนนี้โพสต์รับสมัคร มีการติดต่อทักแชทไป โดยหน้าที่ของตนตอนแรกบอกว่าจะให้เราไปเลี้ยงน้องหมา เพราะมีน้องหมาที่ป่วยอยู่ที่ต้องดูแลคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ ซึ่งตอนแรกตนก็ไม่ได้เอะใจ เพราะว่าเขาบอกว่าให้หาคนมาด้วยอีกหนึ่งคน ตนก็เลยเรียกน้องของตนไปด้วย ซึ่งดาราคนนี้นั้นก็ไม่ได้ถามข้อมูลอะไรเราเลยว่าเราเป็นคนที่ไหนมาจากไหน เขาแค่บอกว่าถ้าจะมาก็มาได้เลย ซึ่งตนก็เอะใจในตอนนี้ว่าทำไมไม่ถามรายละเอียดอะไรเลย เป็นเพราะถึงบ้านดาราเป็นถึงขนาดนี้ทำไมถึงรับคนง่ายๆ แต่ตนอยากทำงานมากกว่า ก็เลยขอยืมเงินเพื่อนมาเป็นค่ารถเพื่อเดินทางไปบ้านของเขา หลังจากนั้นตนก็เดินทางไปถึงบ้านของเขาประมาณ 4-5 โมงเย็น แต่ในตอนนั้นก็มีแม่บ้านคนใหม่เข้ามาแล้ว1คน เป็นคนกะเหรี่ยงเพิ่งมาช่วงเช้าวันเดียวกันเลย ไม่มีแม่บ้านเก่าอยู่เลยค่ะ แล้วดาราคนดังกล่าวก็บอกว่าในส่วนของการดูแลหมาต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งหมาของเขาเป็นหมาป่วย เป็นหมาแก่ตัวเล็กๆ ที่เดินไม่ได้ จากที่ตนได้พูดคุยกับแม่บ้านคนใหม่ เขาก็เล่าให้ฟังว่าพอเขามาถึงแม่บ้านคนเก่าก็ออกไปเลยนะ โดยไม่ได้พูดอะไร แต่ตนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอก ต่อมาช่วงกลางคืนหมาเขาก็ไม่ยอมนอน ร้องตลอด เหมือนอยากจะเดินแต่เดินเองไม่ได้ ต้องช่วยจับทั้งคืน กว่าหมาเขาจะนอนก็คงตี 5 พอ6โมงเช้ามาเราก็ต้องตื่นมาทำงานแล้ว แบ่งหน้าที่กันทำ นอกจากเลี้ยงหมาแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วย เพราะดาราคนนี้บอกว่าถ้าหมาหลับแล้วก็ต้องช่วยกันทำงานบ้าน ถ้าหมาตื่นก็อุ้มหมาไว้ข้างนึง แล้วมืออีกข้างหนึ่งถ้าว่างก็จับนู่นจับนี่ ซึ่งตนเองก็งงและถามเขาว่าไม่มีเวลาให้นอนเลยหรือ เขาก็บอกกับเราว่าถ้าว่างจริงๆก็นอนได้ แต่จริงๆแล้วไม่มีเวลาว่างให้ตนได้นอนเลย พอทำงานไปได้แค่2วัน แม่บ้านอีกคนก็ลาออก เขาบอกว่าเขาไม่ไหว เคยทำงานแม่บ้านมาก่อน มีประสบการณ์มา8ปี แต่ไม่เคยเจอในจ้างแบบนี้ เอาจานข้าวที่คลุกข้าวให้หมาแล้วมาให้เรากิน ซึ่งตนบอกแม่บ้านคนนั้นไปว่าอดทนสัก1เดือนได้ไหม เพื่อจะได้เงินเดือน แต่เขาบอกว่าเขาทำไม่ไหวขอลาออกดีกว่า สำหรับเรื่องค่าจ้างนี้ ดาราคนดังกล่าวไม่ได้ระบุว่าจะจ้างงานในอัตราเดือนเท่าไหร่ เพียงแต่บอกว่า10,000กว่าบาท แล้วขอดูการทำงานก่อนว่าจะให้เท่าไหร่ ซึ่งตนทำงานได้เพียงแค่3วันเท่านั้น เพราะว่าทำต่อไม่ไหว ทนคำพูดของเขาไม่ไหว อีกอย่างคือลูกตนเองก็ยังเป็นเด็กอยู่ด้วย ตนก็ต้องทิ้งลูกมาทำงาน เพราะคิดว่ามันจะดี เพราะเป็นถึงบ้านดารา ก็เลยพากันไปอยู่กับน้องสาว2คน แต่พอแม่บ้านอีกคนขอลาออกตนก็ไม่อยากจะอยู่แล้ว ซึ่งก่อนที่ตนจะออกมาจากบ้านตนก็ได้พูดกับแม่ว่าถ้ายังทำตัวแบบนี้อยู่ ก็หาแม่บ้านไปเลยยาวๆ เมตตาหมา แต่ไม่เมตตาคนด้วยกัน แต่เขาก็เงียบไม่ได้พูดอะไร นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของเรื่องราวนี้ออกมาเปิดเผย ก็คงต้องรอติดตามกันค่ะ